บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุครับ ถูกต้องเลยครับตอนนี้ผู้สูงอายุนั้นนะครับ อยากได้เงินกันหมดทุกคนคนละ 1,000 บาทนะครับซึ่งทางกระทรวงพม.เองนะครับในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขในการที่จะใช้กับผู้สูงอายุนั้น 1,000 บาทครับท่านประธานครับต้องเรียนว่าเอาว่าถ้ายังไม่ต้อง 1,000 บาทนะครับเอาแบบขั้นบันไดตามเดิมนั้นเนี่ยในปี 2568 ครับจะต้องใช้เงินประมาณ 95,000 ล้านเทียบกับปี 2567 เราใช้เงินอยู่ 84,000 ล้าน ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับ600 700 800 1,000 บาทไปเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับเพราะปัจจุบันนั้นเรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ 13.5 ล้านคนแล้วก็ได้เบี้ยอยู่ประมาณ 10 ล้าน5แสนคนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากอยากจะปรับเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับให้เป็น 1,000 บาทแล้วก็เป็นถ้วนหน้าด้วยนั้นเนี่ยเอายกตัวอย่างแค่ปี 2568 ก่อนเราจะต้องใช้เงินงบประมาณนะครับประมาณ 167,000 กว่าล้าน และถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆภายใน 5 ปีครับปี 2573 เราต้องใช้เงินเกือบ 200,000 ล้านบาทดังนั้นประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานครับคงจะต้องหารือกันว่าเรามีงบประมาณเพียงพอที่จะจ่ายในจำนวนนี้หรือไม่เพราะว่าสังคมไทยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับว่าจากนี้ไปปริมาณของผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเหมือนอย่างสึนามิเลยเพราะว่าจำนวนประชากรในแต่ละปีแต่ละปีที่เกิดและกำลังจะเข้าสู่วัยสูงวัยนั้นนะครับปีละเกือบล้านคนนะครับดังนั้นต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วยว่าอีก5ปีจากนี้เมื่อประชากรผู้สูงอายุนะครับประมาณ 15-16 ล้านคนแล้วกำลังในการที่จะจ่ายนะครับจะเพียงพอหรือไม่ซึ่งสวนทางกันกับจำนวนประชากรที่จะอยู่ในวัยทำงานแล้วก็เสียภาษีได้นะครับ นอกจากนั้นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินฌาปนกิจครับท่านประธานครับ 138,832 รายที่ยังตกค้างอยู่นะครับขณะนี้ทางกระทรวงพม.ได้ขอไปยังงบกลางนะครับเป็นเงินจำนวน 416,496,000 บาทนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่ทาง ท่านโทษครับทางสำนักงบประมาณนะครับจะขอความเห็นชอบมายังทางคณะรัฐมนตรีในการใช้งบกลางตัวนี้นะครับในส่วนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องคนพิการครับขณะนี้เองคนพิการต้องแบ่งงบเป็น2ตัวเมื่ออายุเกิน18ปีไปแล้วถูกต้องครับตามที่ทางท่านสมาชิกได้กล่าวไปนะครับทำไมต้องให้ไป2ที่ด้วยเห็นด้วยเลยครับไม่ควรต้องให้ไป2ที่นะครับรวมกันเสียใช้เงินเพิ่มไม่เท่าไหร่ครับท่านประธานครับแล้วคนที่จะได้รับ ผลประโยชน์จากนี้อีกกว่า 900,000 คนจาก800เป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าไอ้อีก200ที่อยู่ใน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมีโยกกลับมาอยู่ในที่เดียวกันให้หมดได้ 1,000 บาทถ้วนหน้ากำลังทำอยู่นะครับท่านสมาชิกต้องขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากนั้นเองคนพิการครับท่านประธานครับเราไม่อยากจะให้สังคมมองพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือผู้สูงอายุนั้นเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่รอรับเงินอย่างเดียวจริงๆแล้วเขายังมีศักยภาพอยู่อีกมากจึงเป็นเหตุให้ช่วง1ปีที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับขออภัยที่เอ่ยนามทางกระทรวงพม.ได้มีการลงนามใน MOU กับ6มหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัย ราช เทคโนโลยีนะครับธนบุรีพระจอมเกล้าธนบุรีมีที่บางมดนะครับที่บางแล้วก็ที่ลาดกระบัง สวนดุสิตที่สุพรรณบุรีแล้วก็มอ.สงขลาครับแล้วก็ใช้6มหาวิทยาลัยนี้ recruit นะครับหรือว่าคัดเลือกคนพิการเข้ามาแห่งละประมาณ 50-60 คนมา upskill reskill นะครับแล้วก็จะจัดประสานงานกับภาคเอกชนครับในแต่ละจังหวัดเพื่อหางานให้กับพี่น้องคนพิการที่เข้ามา upskill reskill นั้นได้มีงานทำซึ่งที่ผ่านมานะครับตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 60% ของคนที่เข้ามาอบรมครับในการที่จะได้มีงานทำแปลว่าประมาณ300คนที่ได้ทดลองช่วง1ปีที่ผ่านมาเกือบ200คนครับมีงานทำและในปีนี้นะครับพอได้รัฐบาลใหม่แล้วนะครับท่านนายกแพทองธารนั้นทางกระทรวงพม.เราจะขอเซ็น MOU กับทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอว.ในการที่จะใช้สถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ อาชีวะนะครับเทคโนโลยีราชมงคลทั่วประเทศครับในการที่จะมา upskill reskill พี่น้องคนพิการเพื่อที่ให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถมีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเด็กและก็ผู้สูงอายุที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงนั้นได้ชงเรื่องเข้าครม.แต่เผอิญว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลนะครับก็โดนตีกลับมาขณะนี้เรากำลังชงเรื่องกลับเข้าไปในคณะรัฐมนตรีใหม่ครับท่านประธานครับก็เลยขออนุญาตชี้แจงผ่านไปยังท่านสมาชิกครับขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตครับขอบคุณครับ